เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูหอยลายผัดพริกเผาของเราวันนี้นะครับ และนี่คือหน้าตาของหอยลายผัดพริกเผา เมนูง่ายๆของเราในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ Big Boss Channel เรื่องกินเรื่องใหญ่ ครัวคอนโดวันนี้ขอเสนอเมนู หอยลายผัดพริกเผาครับ เมนูง่ายๆอีกแล้วนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีเนื้อหอยลายครับ วันนี้ผมใช้เนื้อล้วนๆนะครับ โหระพา แล้วก็พริกเผานะครับ วันนี้ผมใช้พริกเผายี่ห้อกงเขมนะครับ ลองไปซื้อชิมกันดูนะครับ ยี่ห้อนี้อร่อยมากนะครับ จะไม่หวานนะครับ แล้วก็จะมีความเผ็ดค่อนข้างมากนะครับ สะใจแน่นอน เรามาลงมือทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่พริกเผาของเราลงไปก่อนนะครับ พริกเผา ยี่ห้อนี้ค่อนข้างเผ็ดนะครับ ใส่ไปพอประมาณนะครับ ผัดให้พริกเผาหอมเลยนะครับ อืม กลิ่นหอมมาก หลังจากนั้น เอาเนื้อหอยลายของเรานะครับ ใส่ลงไปเลย อืม หอมมาก ผมจะเบาไฟนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะปรุงรส ใส่ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสนะครับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนะครับ หลังจากนั้นก็เร่งไฟครับ เมนูหอยจะไม่ได้ใช้เวลาผัดนานนะครับ อืม น่ากิน หอยนี่มันจะสุกมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ กลิ่นค่อนข้างหอมเลยทีเดียวตอนนี้ ชิมนะครับ อืม รสชาติ ถือว่าพอดีเลยนะฮะ ทำอาหารก็ใส่ไปชิมไปนะครับ ค่อยๆใส่ชิมไป เดี๋ยวใส่เยอะเดี๋ยวจะแก้ไขยากนะครับ อืมกลิ่นหอมมากเลย ตอนนี้เนื้อหอยของเราก็สุกใช้ได้แล้วนะครับกำลังเด้งๆเลย ขั้นตอนสุดท้ายใส่โหระพาลงไป โหระพาใส่เยอะๆนะครับหอมดี ผัดให้โหระพาสุกก็ถือว่า เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ พอใส่โหระพาลงไปแล้วมันจะหอมมากเลย เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะฮะ วันนี้ผมก็ซื้อเนื้อหอยลายมา ครึ่งกิโลหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แน่เรียบร้อยครับ น่ากินมากเลย เสร็จเรียบร้อยครับเมนู หอยลายผัดพริกเผาของเราวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ และนี่คือหน้าตาของหอยลายผัดพริกเผา เมนูง่ายๆของเราในวันนี้นะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเมนูดีๆ จากเรา Big Boss Channel นะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ